สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาอธิบาย Beanstalk Event อีเวนต์ใหม่ล่าสุดใน Grow a Garden Roblox นะครับ ใครที่ยังงงๆว่าเล่นยังไง เก็บของยังไง วันนี้ผมจะมาสรุปให้ในคลิปเดียวนะครับ Beanstalk Event คืออีเวนท์ที่เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า เราต้องช่วยแจ็คปลูกต้นถั่วปีนฟ้า ใช่ครับ ต้นถั่ว Jack and the Beanstalk นั่นแหละ และทุกครั้งที่เราให้อาหารหรือของที่แจ็คขอ ต้นถั่วก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ วิธีเล่นก็ง่ายมากครับ แค่ไปหาแจ็ค แล้วก็กด Feed this to Beanstalk จากนั้นก็เอาพืชไปป้อนให้แจ็ค ซึ่งแต่ละแบบจะได้แต้มไม่เท่ากัน เช่นของธรรมดาได้ หนึ่ง แต้ม ของ Rare ได้ สาม แต้ม และถ้าเป็น Prismatic ก็ได้ถึง เจ็ด แต้ม ถ้าอยากเทพก็หาของ rare ๆมายัดเข้าไปเลย พอต้นถั่วโตเต็มแล้ว มันจะอยู่ให้ปีนได้แค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ใครอยากได้ของต้องรีบปีนขึ้นไปเก็บ orb ที่ลอยอยู่บนต้น มีเวลาแค่แป๊บเดียว ระวังพลาดนะครับ และก่อนมันหายจะมีแจ้งเตือน สามสิบ วินาที เหมือนจะบอกว่ารีบขึ้นมาเถอะไม่งั้นอด ของรางวัลที่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บ orb ได้เยอะแค่ไหน แล้วถ้าเราเป็นคนช่วยปลูกเยอะๆ รางวัลที่ได้จาก orb ก็จะโหดขึ้นตามไปด้วย ใครขยันก็จะขึ้นบอร์ด Contributor ที่พิเศษคือด้านบนจะมี Giant หรือ Goliath รออยู่ เราสามารถซื้อของจากร้าน Goliath Good ได้ ของในร้านจะ restock อัตโนมัติทุกหนึ่งชั่วโมง และบางไอเทมต้องปลูก Beanstalk ช่วยหลายๆ ครั้งก่อนถึงจะปลดล็อกได้ เช่น Mandrake Seed ต้องช่วยปลูกสองรอบ และ Sprout Crate ต้องปลูกสามรอบ ส่วน Amber Heart กับ Spriggan ต้องปลูกอย่างน้อยหกรอบขึ้นไป บางครั้งจะมี Golden Beanstalk โผล่มา คือเวอร์ชั่นทองคำที่มี orb เยอะกว่าและรางวัลก็ดีกว่าปกติ เจอเมื่อไหร่รีบขึ้นเลยครับ คุ้มสุดๆ ถ้าเอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือป้อนพืชให้แจ็ค แล้วก็จะได้แต้ม แล้วก็ช่วยกันปลูกจนโต แล้วก็ปีนไปเก็บ orb แล้วก็ใช้แต้มไปช็อปของเทพๆจากจากกอลิยัส แต่ถ้าใครไม่มีเวลาปลูก ก็ใช้ทริคลับของผมแทนครับ ปิดเกมไปนอน รอให้เพื่อนๆเขาปลูกให้เสร็จ พอเราตื่นมาค่อยปีนเก็บ orb เลย โอเคครับ ใครชอบคลิปแนวสรุปแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย